ครับสำบายดี สายๆของวันศุกร์ที่ 1 สิงหาคม 2568 พี่น้อง บ่ได้ออกมาบ้านสวนวัชรพลหลายมื้อ ยากภารกิจทางบ้านไร่นาเรา <coughs> ว่าแต่สิออกมาเบิ่ง <laughs> เมื่อวานเดี๋ยวมาทางมีฝนตกเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมาทางคูเมียงบ้านเฮาเดี๋ยวฝนตก โอ้ต้นทองนพเก้าลูกสาวมาปลูกไว้ท่วมหัวเลยเว้ยงามเลยเว้ย ทองนพเก้า ยัง รอเพิ่งบักเข้า ตรวจเช็คเบิ่ง <laughs> หลานกำลังจัดสวนมัน <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย ว่าละปีกล้วย <laughs> เอาออกกันบ่ออกมันบ่แก่ดิพี่น้อง เอาปีกล้วยออกกัน <coughs> หลายหวีหลายพอดี กล้วยดำก็มี กล้วยลำบังฮุงมะละกอ โอ้ยสวรรค์ค่ะ ย่างสำรวจตรวจตา ต้นผลหมากรากไม้พี่น้อง ตรวจเทียบเบิ่งมะพร้าวน้ำหอมเป็นจังได <laughs> อ้าวติดจันแล้วตัวนี้ <laughs> ฮอดเวลาเขาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> กำลังเริ่มติดจัน ผมบ่ได้มามุมพี่ กำลังติดจัน จันแรกของเขากำลังโผล่ออกมาฮอดเวลาเขาก็ โผล่เอง ถือว่ามื้อนี้ละครบรอบ3 ปีเต็มของบักพร้าวน้ำหอม บ้านสวนวัชรพลสวนอิงดอยนางิ้วพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆ3 ปีเต็มเป๊ะมื้อนี้ละวันที่ 1 สิงหาเนี่ย <laughs> วันที่ 1 สิงหา <laughs> ซึ่งมีมันก็ออกจันทร์มาแล้วล่ะมันกำลังสิโผล่ขึ้นมาอีก ผมหาตรวจเบิ่งศัตรู ชนะก็สิได้มาตัดหญ้าอีก <laughs> ศัตรูสำคัญที่สุดของ ผ้าน้ำหอมนี่ก็คือด้วงแรดพี่น้อง ด้วงแรดต้องเบิ่งเรื่อยๆเด้ เบิ่งเรื่อยๆ <laughs> สำรวจตรวจตาเบิ่ง สำรวจตรวจตาทุกต้น สิมากรีดออกอยู่แล้วว่างๆทางบ้านไรนะเล่ากัน ก็สิได้มากรีดอีก น้ำดิพี่น้องเต็มไปด้วยน้ำที่ผมย่างอยู่นี่ก็ได้ ต้นแรกก็ออกจั่นแล้ว ทางนี้ก็ออกแล้ว <laughs> ก็ต้องมาตรวจเช็ค มันอาจจะมีศัตรูมารบกวน บ่มีก็ดี <laughs> เผลอบ่ได้ เผลอเป็นไม่ได้ บักพร้าว 3 ปีเต็มพี่น้อง <laughs> 3 ปีเต็ม ออกจั่นแล้วเป็นส่วนมาก ส่วนที่สมบูรณ์ก็ออก มาทั้งส่วนภูเม็งฝนตกอยู่เรื่อย ภายในหมู่บ้านในชุมชนผัดดันบ่ตก เดี๋ยวนี้ก็แดดจ้าลมดีๆ อยู่แล้วพี่น้อง เพิ่นล่ะ เบิ่งใบบักพร้าวผมยังใส่ปุ๋ยคอกแล้วล่ะ รอเบิ่งจั่นเขาสิโผล่ออกมา อันนี้โผล่ออกมาเทื่อนึงแล้ว มันมีแต่จั่นผุ <laughs> เกือบๆ 200 กว่าต้นพุ้นล่ะพี่น้อง โอเค ต้องเบิ่งคักๆ ดีเด้ พ่นเบิ่งพอผาดปีดเด้ <laughs> เดี๋ยวจังว่าจะสิมาเบิ่งต้นนี้ ต้นใดสงสัยต้องมาได้แต้มเลย ต้นใดสงสัยก็ต้องตรวจเช็คเบิ่งให้ละเอียดพี่น้อง บ่แม่นเดี๋ยวเบิ่งพอผาดปีดที่มันเสียเปรียบ ถ้ามันเนี่ยเขาไปกัดแล้วมันสิทำลายของเฮา ชะงักการเจริญเติบโตของต้นมะพร้าวน้ำหอมเฮาพี่น้อง ต้องหมั่นตรวจหมั่นเช็คเบิ่งตลอดเด้ทุกต้น อันนี้ผมเบิ่งคร่าวๆ เดี๋ยวกลับมา อันนี้บ่ทันเอาอันนั้นมา ผมมีต้นเดียว <laughs> ตรวจเช็คเบิ่งจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อันนี้มันสิเดี๋ยวเห็นผิดสังเกตดอก เป็นกล้วยอ้อเหยาะอยู่ดอก <laughs> เนี่ยจังซี้หลายๆ หลายๆ หน่วย ช่วงที่มีหน่วยอยู่ต้นเดียว <laughs> มันมากมันสิขู ส่วนมากมันสิขู จังซี้ล่ะ หลายๆ หน่วยสิจับอยู่จังซี้ก็สิขูเด้ นี่ ปิดออกโลด เห็นน่ะ เดี๋ยวเห็นบ่สมบูรณ์ปิดออกเลย เพราะแต่มันเหลือหลาย ว่ามันต้นน้อยอยู่ <laughs> โอ้ พี่น้องเอ้ย ย่างตรวจย่างเช็คจังซี่ล่ะ เนี่ยเป็นขวายอ้อยเอาสิมีแท้เด้นี่ อันเด้มันจะอยู่นี่เดี๋ยวนี้ <laughs> นี่เห็นตัวอยู่นี่ เดี๋ยวจัดการเดี๋ยวจัดการ <laughs> เดี๋ยวจัดการเดี๋ยวจัดการ เอ้ยขนาดย่างเลาะอยู่ยังเห็นอยู่เนี่ย หนึ่งต้นสองต้นแล้วที่เหลียวเห็น เห็นตัวมันซ้ำดิ เดี๋ยวมาจัดการ <laughs> เบ้อบักจอบร้อยดวงแรกหรือว่าดวงมะพร้าว พี่น้อง <laughs> ยัง ตรวจเช็คเพิ่งอยู่ทุกต้นทุกต้น โอ้ลมวีบีไป <laughs> ลมวีบี นี่ปี68นี่สิออกจันเบิดทุกต้นเพราะเขาครบ3 ปีแล้วดิ เขาครบ3 ปีแล้วพี่น้อง เขาครบ3 ปีแล้ว <laughs> ตรวจเช็คเบิ้ง <laughs> ตรวจเช็คเบิ้ง เดี๋ยวเห็นผิดสังเกตได้แม่นละ <laughs> เดี๋ยวเพิ่งง่ายๆดอกไปขวายอ้อยเหาะอยู่ <laughs> ให้ขยันย่างเลาะ เลาะอยู่สถานีพี่น้อง ขนาดผมมาสองมือเนี่ย มันลอยกินแล้ว <laughs> เดี๋ยวจัดการเดี๋ยวจัดการ เสียพี่น้องมันว่าใครจับได้นี่ขนาดเป็นน้อยละหลายนี่ เยอะมันต้องปิดออกเด้ <laughs> ต้องปิดออก มันต้นน้อยอยู่ ผมว่าอยากให้มัน ลากขี้ดินครับมันได้ดิจงไว้จะได้หน่อยหน่วยพอ นี่ ที่ผมมามันเจาะอยู่นี่ <laughs> มันดีจักมันจะไปเจาะทางไหนต่อ <laughs> พี่น้อง <laughs> พี่น้องเลย <laughs> ย่างสำรวจตัวตายยุ่งสิละ นี่คือบรรยากาศ ที่บ้านสวนวัชรพลสวนดินดอยนายอยู่พี่น้อง ยังไม่ให้กำลังใจคือออกมาให้กำลังใจ บักพร้าวน้ำหอมที่อายุครบ3 ปีเต็มเป๊ะ <laughs> 3 ปีเต็มพอดีพี่น้อง ตอนนี้ก็สิแม่นโอกาสท้องของเขาละบาดนี้ก็ไป นับจากมือนี้เป็นต้นไป สิเก็บบักพริก ตัวแดงใจวายอยู่ <laughs> บักพริกปลูกไว้ ปลูกไว้อยู่ในอ่างซีเมนต์นี่แหละ เตรียมกันกับบักนาวแป้นพิจิตรนี่แหละ มะนาวไร่มาเด็ด เบ้า กล้วยก็งาม พี่น้อง <laughs> กล้วยก็งาม เออ ปีกล้วยยัง มันบ่ทันได้สุด <laughs> ให้มันสุดก่อนเนาะ อย่าไปใจร้อน มันวัยรุ่น <laughs> เออ มื้ออื่นจะค่อยเอาปีกล้วยออกไปหมกใส่ <laughs> ปีกล้วยก็เยอะ คือสิบ่เลาะไปเบิดทั้งหมดนี่ไง เลาะเครื่องเดียวก็พอ <laughs> ผู้หลังบักพริกก็แดงแค่ว่าอยู่ ขนาดเก็บไปถึงหลายเที่ยวเลย สิได้เก็บออก เออ เป็นยังไง <laughs> ห้อยหลานเก็บเบ็ด <laughs> ตามภาษาเราล่ะ บัวขาว บัวแดงกำลังงาม <laughs> ท่านก็บ่ทันได้มาเหยออกดอก มื้อรุ่นพุ้นละ อันนี้บัวแดง อันนี้บัวสีชมพู หรือว่าบัวขาว บัวสีชมพูตัวนี้ แม่บ้านเราปลูกไว้ กำลังงามของเราตัวละ บัวทองบ้านเฮาเอิ้น บัวทอง เออ บ่ได้โค้งอ้อมพุ่นดอก ว่าสิได้ไปจัดการกับด้วงแรด <laughs> อ่ะ สำบายดี เช้ามื้อนี้ สายๆ มื้อนี้ ที่บ้านสวนวัชรพล โพนดินดอยนางิ้ว เออ เลาะหาศัตรูก็พ้ออยู่ตัวล่ะ <laughs> เลาะหาก็ได้ เออ เอา สำบายดี ขอบคุณของคุณพี่น้องเอฟซีเพื่อนๆ เด้อ ที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งการแจ้งเตือนในช่องยูทูบของผม เออ ผมลงช่องยูทูบดูนี่บ่ได้มาหลายมื้อนะครับ ไปว่าห้วยพ่อใหญ่นั่นไปไสเยอะ คือมีแต่ตายแล้วว่า ไผจะว่าอีก บ่ครับ ยังอยู่ <laughs> มันยากภารกิจหลายอย่าง เออ อยู่บ้านไร่นาเราก็หัวตั้งแต่ส่งลูกค้าเรียบร้อยเบิด ฤดูกาลอินทผลัมแล้ว เออ กับจีดฮอร์โมนให้บักพร้าว ซึ่งกำลังเป็นลูก เออ บักพร้าวซุมรุ่นก่อนซุมนี้ เออ ซึ่งเขาก็ได้เปิดขายตามท้องตลาดแล้วนะครับ อีกจักหน่อยก็แม่นละ ฤดูกาลเขาแล้วอีก 3-4 เดือนข้างหน้า อันนี้ก็ทยอยไปเลย เอา ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับผม